Nissan Teana 250 XV V6 top สุด minorchange เกียร์ออโต้ปี 2012 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายขับดีสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ เครื่องแรงสุดๆค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory 2 จุด กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction push start กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ลายไม้รอบคันเลยค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งกว้างนั่งสบายต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 2005 V6 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี @ นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ